อ้าวนะคะตอนนี้นะคะก็นะคะ กินน้ำนะคะกำลังกินน้ำนะคะ ก็นะคะเสร็จภารกิจนะคะของน้องทรัพย์มงคลเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็นะคะพานะคะมาอาบน้ำนะคะ พานะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้มารับชมนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะ
โอ้ยโอ้ย
อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
โอ้ย
ก็นะคะจะพานะคะ พาน้องทรัพย์มงคลนะคะ เดินนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ
โอ้ย
รอบหนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะกลับไปนะคะที่หลับที่นอนนะคะ
ดูน
ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ
โอ้ย
ก็ตอนนี้นะคะ คุณตานะคะ ก็พาอาบน้ำนะคะ
โอ้ย
ก็นะคะได้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามารับชมนะคะ ยืนนะคะยืนทื่อเลยนะคะ
ดีมา เฮ้ย
คลำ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 จะหาของกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> กินทั้งวันนะคะ จนท้องป่องแล้วนะคะ ก็ยังไม่อิ่มอีกนะคะ วันนี้นะคะให้กินทั้งวันเลยนะคะ ต้นสับปะรดนะคะคันหนึ่งนะคะ ก็นะคะกินนะคะทั้งวันเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็นะคะพ่อนะคะพามาอาบน้ำนะคะ ก็จะหานะคะ หาของกินอย่างเดียวเลยนะคะ
โอ้ยถู ถู โอ้ยนะ ถูโอ้ย โอ้ย ถู ถู
หันไปนู้นหันไปนี่ โอ้โห ลมออกแล้วนะคะ ลมออก <laughs> โอ้ยมาฟังเสียงอะไรเนาะเนี่ยนะเสียงอะไรน้องคุณ โอ้ย
ถู โอ้ย ฮะ
ลมออกนะคะ ลม ลมระบายแล้วนะคะ ได้ระบายลมออกนะคะ ดังปรูดเลยนะคะ
เดี๋ยวเอา
โอ้นะคะ มาตามนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ไปอีกนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ เดินนะคะ
นะไปนะ เอา
พักกินหญ้าก่อนนะคะ พักกินหญ้ากัน
ดีนะโอ้ย กูไม่อยากจะฟังยื้อ
ดูสิตาตาออกเสียงนะคะก็นะคะพ่อไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะคะ
เอา
<laughs> มึน ดื้อนะคะเด็กน้อยดื้อแล้วนะคะ <laughs> ดื้อกับตาแล้วนะคะ ก็จะลกกินนะคะหญ้าตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็นะคะถ้าจะให้เขาดึงกินนะคะ ก็หญ้าที่ปลูกไว้นะคะ ก็นะคะมันจะไม่ขึ้นอีกไหมนะคะ ต้องตัดนะคะต้องตัดให้เขากินนะคะ
มา
ถ้าเขาดึงนะคะหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นมาใหม่อีกนะคะขึ้นมาก็ไม่สวยนะคะ มาสิคะมานะคะมาเลยนะคะ ก็นะคะตาตานะคะเดินนะคะ ออกสักรอบหนึ่งนะคะหลังที่นะคะขายผลไม้นะคะหมดเลยนะคะก็เลยนะคะพาน้องทรัพย์มงคลนะคะเดินนะคะ
เยอะ
ออกกำลังกายนะคะสดชื่นนะคะยามเย็นนะคะ
มา
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
มา มา มา
หุ่นนายแบบนะคะเดินแบบนี้นะคะ
กินมา เอา
คุณตาก็ต้องเกาะนะคะเพราะมีวัวนะคะ มีวัวอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเขาก็จะเดินกลับนะคะต้องเกาะหูนะคะใบหูเขาไปนะคะ ก็นะคะนี่นะคะมีวัวนะคะอยู่ตรงนี้นะคะถ้าไม่เกาะเดินไปนะคะ
เฮ้ย
ก็นะคะก็จะเดินกลับไปคืนนะคะคุณพ่อคุณแม่จากก็วัวนะคะ ตัวใหญ่นะคะแต่กลัวนะคะกลัวตัวน้อยนะคะก็ตาคะตาก็จับหูนะคะเกาะใบหูนะคะไปนะคะ ให้นะคะน้องเดินนะคะไปนะคะตอนนี้เขาปล่อยได้แล้วนะคะ ก็นะคะฝากนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดสับตะไคร้นะคะต่อต่อนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้น้องทรัพย์มงคลได้นะคะ
เฮ้ย กิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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  พอเห็นวัวนะคะก็เดินเร็วเร็วเลยนะคะ <laughs> นายแบบนะคะเดินอย่างเร็วเลยนะคะ
เอา มา บีนมาบีนมา ตอกแตกตอกแตกเด้อ
หุ่นนายแบบนะคะของ เดินนะคะ จะหาถูแล้วค่ะ
มา
<laughs> อ่าเห็นต้นไม้ไม่ได้เลยนะคะ น้อยเบลของเรานะคะ ก็เดินตามมาอย่างนะคะ สมาพาเผยนะคะ เดินมาอย่างสง่าผ่าเผยเลยนะคะ วันนี้ก็ได้เดินไกลหน่อยนะคะอ๋อนะคะเขาเอามานะคะไปผูกไว้ข้างในนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดินตามมาอย่างสง่าผ่าเผยนะคะน้องทรัพย์มงคลนะคะ ถ้านะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีม้าไม่มีวัวนะคะก็เขาก็จะเดินนะคะอย่างเรียบร้อยนะคะ นะคะ พอดีนะคะเขาก็เย็นแล้วนะคะค่ำแล้วนะคะ ก็เอาวัวนะคะเอาม้านะคะ ไปผูกไว้นะคะ ในคอกด้านในนะคะหมดแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เดินออกนะคะ ไกลนะคะไกลพอประมาณนะคะสมควรนะคะ เห็นหลุมเห็นหลุมนะคะ หลุมโบ ดินนะคะ ดินกระสุดนะคะ โอ้ย <laughs> หลบนะคะ หลบนะคะหลบนะคะ จุกรู
มา
โอ้ยกินหัว
มา เตะต่อยตรงนี้
<laughs> ระวังเตนเด้อนั่นน่ะเตนใหญ่เลยนี่นะคะ
มา
โอ้โห ดูสิคะ
มา
เตนนะคะ เป็นเตนนะคะ อยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นเตนนะคะ เตนนะคะรังใหญ่มากเลยนะคะ
เอาดีมา
อ้าวอ้าว
เดิน โอยมา
มากลับเร็ว
มามามา
กลับบ้านดีกว่าเร็วเย็นแล้วยายยังไม่ได้หุงข้าวเลยนะคะ มาเร็ว
มา
มาเร็วทำกับข้าวก่อนเร็ว
โอย มาเลยโอ้ยมาง่ายหรอก
กินผักขมอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็หยุดกินผักขมนะคะ หากินผักขมอยู่นะคะตัวนี้นะคะ
เออ มา
มาเร็ว ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะคะจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกับคลิปหน้าต่อกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะสวัสดีค่ะ